ไอ้เจ้าหน้าที่ ไอ้ นรข นะครับ กำลังตรวจอะไรนี่แหละ บางอย่างที่เรือนะครับ ลำน้ำโขง
นรข สองลำ
เออ สองลำ สองลำ ที่หนองคายนะครับผม เห็นเปิดไฟฉุกเฉิน
ถุงยาบ้าป่ะ
ถุงอะไรลอยมานะครับเพื่อนๆ ทำอะไร เป็น นรข นะครับ เป็น นรข มันมีไอ้
ถุงอะไร
มันเป็นถุงหรือถังเขียวๆ นะ นะครับ กำลังเกี่ยวขึ้นมาตรวจดูนะครับ สงสัยอาจจะเป็นสิ่งของผิดกฎหมายก็ได้ หรือนะครับ เป็นศพลอยน้ำมา ก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ
คนเนาะ คือคนลอย คือคนลอย
เหมือนมัดใส่ไอ้
ไม่ มันเหมือนคนนั่นน่ะ
เหมือนถังน้ำมันนะครับ มัดใส่ เออ เออ คน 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 ใช่ ใช่ ยังมีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่มั้งนะครับ เออ อาจจะลัก
แบบว่าที่ทำอะไรแล้วก็หนีข้ามฟาก
อาจจะลักลอบเข้าเมืองนะครับ โดยผิดกฎหมายประมาณนั้นนะครับ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลย ดู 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 ดู
เขาจะคล้องอยู่นะ
เพื่อนๆ ช่วยคน ช่วยคนขึ้น ช่วยคนขึ้นนะครับ
เขาหลบนะ
สงสัยลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ หรือยังไงประมาณนั้นนะครับ นรข มาเจอพอดีนะครับเพื่อนๆ ลอยคอมานะครับ ถังน้ำ ถังน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังนะครับ
ไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้นก็นะครับ
เข้าฝั่งอยู่
ใช่ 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 กำลังล็อกนะครับ เรือกำลังนำเข้าฝั่งนะครับ ลอยคอ ลอยคอมาเรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆ เออ เอา เจ้าหน้าที่ เอา เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว รถกู้ภัยกำลังมา เป็นอันเดียวกันนี่แหละครับ รถกู้ภัยมาแล้ว คนลอยคอ คนลอยคอนะครับ ยังมีชีวิตอยู่ กู้ชีพกำลังมานะครับเพื่อน ไม่รู้ว่าเป็นไทยหรือเป็นลาว <laughs> ช่วยไม่ได้ เขาไม่ยอมขึ้นเนาะ ไม่ยอมขึ้นเลย
ก็ขึ้นบ่ให้จับ
กลัวถูกจับ
ขนาดเอาเชือกคล้องก็ยังไม่ให้คล้องเลย
คนลาวนะ ผมว่าคนลาวด้วยนี่
น่าจะ
ใช่ไหม
มันจะวิ่งมาตั้งแต่สะพานเนาะ
เหรอ มาแต่สะพานใช่ไหม โอ้ ใช่ ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือจะนำสิ่งเสพติดนะครับ เข้ามาในพื้นที่ประเทศ
น่ะ ดูเลยนะ
ไทยเรา
สิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ ใช่ สิ่งผิดกฎหมายแน่นอนเลยนี่ ไม่ยอมให้จับกุมเลย
ใช่ครับ
เอา ต้อนเข้ามาพี่น้อง ต้อนเข้ามา เอาเรือนี่ ถอยมา
เขามีสิทธิ์ได้
ใช่
ไม่รอดไม่รอดยังไงไม่รอด
เขาไม่ปล่อยข้ามแล้ว
คือเขาต้อนไม่ให้ข้ามไปฝั่งนี้ไง
ใช่ เนี่ยเขาจะเอาเข้าฝั่งแล้วนี่
ถ้าเขาข้ามไปฝั่งนู้นได้เขาก็รอดอ่ะ เราข้ามไปไม่ได้
ใช่
ใช่
ต้องเป็นฝั่งนู้นจับ